ไม่เป็นไรนะ
ไม่ใช่โพรู้ป่ะ เรารู้ไม่ได้อยู่โปสเตอร์หรอก เออแต่ว่าห้าห้าคนซึ่งในนั้นมันก็มีพีคมีมี มีเอ่อ มีหน้าแล้วก็มีอะไรวะชื่อโยชิ เออแล้วใครมันก็ไม่รู้แต่โปสเตอร์นั้นอ่ะจะไม่มี เราก็คิดว่า เขาว่ากันอย่างนั้นแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ ไม่อันนี้ บอกตรงๆเลยนะแพร ดี เอ็ม เขาจับไปแล้วไม่รู้จัก จับไปแล้ว ต่อต่อ
โทษนะครับขอโทษนะครับเปิดทางให้ลูกค้าเดินด้วยนะครับ
ต้องเตรียมค่ะ ตอนอาจารย์แล้วบอกพี่นะจับที่
ไปกลับเชิญด้านในนะครับชิดในนะครับ ไม่เลยตัวนี้นะไม่เลยตัวนี้